สียใจค่ะ คืออยากให้ลูกได้กินนมตัวเองค่ะ
เนาะ ฝีขึ้นเนี่ยมันก้อนใหญ่มากไหมคะพี่วาดคะ
เขาบอกว่าคุณหมอว่ามันอยู่ลึกค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นโพรงเข้าไปเลยค่ะตรงบริเวณเต้าเลยค่ะ 3-4 ปีแล้วค่ะตอนแรกมันจะเจ็บค่ะ
30
แล้วมันก็จะบวมค่ะ บวมแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นหนองอะค่ะ คือเขากรีดตรงที่เป็นหนองค่ะเพื่อระบายหนองออก เป็นทั้งสองข้างเลยค่ะ แต่ตอนแรกเป็นข้างซ้ายก่อนค่ะ พอข้างนี้หายได้ประมาณสักเดือนเดือนนี่แหละค่ะ ข้างนี้ก็มาเป็นอีกค่ะ
เท่ากับว่ายังไงก็ไม่ได้ให้นมลูกเลยนะคะเพราะว่ามันเกิดขึ้นกลายเป็น
ใช่ค่ะ มันแบบว่าทำอะไรก็ลำบากอะค่ะ เราต้องคอยแบบว่าไม่ให้โดนน้ำอย่างเงี้ยค่ะ คือกลัวจะเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครั้งแรกพี่ว่าสั่งมาทานกี่กระปุกก่อนคะ
ปุกเดียวค่ะทดลองดูค่ะ
เพราะว่า ทานวันละกี่เม็ด
ตอนแรกเขาบอกให้ทาน2เม็ด2 แคปซูลอาทิตย์แรกค่ะ
ค่ะ
ทานไปประมาณกระปุกนึงค่ะ รู้สึกว่าดีขึ้น
แล้วเรื่องฝีมันเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็จะยุบก็จะหายค่ะ
แล้วตอนนี้ทานมากี่กระปุกแล้วคะพี่ว่า
ทานเยอะมากค่ะ ที่แคร์อยู่ตรงนั้นนะคะ
อ๋อโอ้ เยอะมากพี่ว่าบอกทานมาเยอะตอนนี้อาการฝีกลับมาไหมคะมีการกลับ
<laughs> ยังค่ะ รอดูสิ้นปีเนี่ยค่ะ <laughs> คงจะหายแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ แล้วมีการไปตรวจเช็คกับคุณหมออะไรอีกไหม
ไม่ได้ตรวจมาปีหนึ่งแล้วค่ะ
เรื่องการนอนหลับเป็นยังไงบ้างคะพี่ว่าตอนนี้
ถ้าทานตัวนี้หลับดีมากเลยค่ะ พอทานไปแบบว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
อา
คือง่วงมากเลยค่ะ
ค่ะ
ทานตัวนี้ก็ดีจริงๆค่ะ ยอมรับเลยว่าของเขาดีจริงๆค่ะคือเป็นฝีได้เลยค่ะ
อืม
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Your Core ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ